เราภาวนาเพื่อจะให้ใจของเราได้กำลัง เพราะเราต้องต่อสู้กับเหตุการณ์ทั้งหลาย ทีนี้เราก็ถือว่าเรารับผิดชอบ บางทีจิตใจของเราไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง ที่จริงท่าน บอกว่าให้วางอย่างน้อยเป็นพักๆไอ้ที่เราวางเวลานอนหลับมันก็อย่างหนึ่งแต่มันไม่ได้กำลังเท่าที่ควร ที่จะให้มันได้กำลังจริงๆเราให้วางด้วยสติด้วยความรู้ตัว วางด้วยสมาธิ เรามากำหนดดูลมหายใจเข้าออกใจของเราจะได้มีที่ตั้ง ลมก็เป็น สิ่งที่จะ แก้เหตุที่ไม่ดีในร่างกายและก็แก้เหตุที่ไม่ดีในจิตใจของเราด้วย ตรงไหนที่มันเหนื่อยมันจะให้กำลังขึ้นมาตรงไหนที่มันเครียดจะให้มันคลายความเครียดได้ เมื่อเราดูแลจิตใจของเราดีแล้ว เราจะได้รับผิดชอบคนอื่นได้ เหมือนเวลาขึ้นเครื่องบินก็บอกว่าถ้าหากว่ามีเกิด เหตุการณ์ฉุกเฉิน เขาจะมีหน้ากากลมมาเขาบอกเขาก็สั่งไว้ใส่หน้ากากของตัวเองก่อนแล้วก็ค่อยใส่หน้ากากของคนที่อยู่รอบตัวเรา เช่นเป็นลูกของเราเป็นหลานของเราที่อยู่ด้วยกัน การดูแลจิตใจก็เช่นเดียวกันเราจะดูแลเรื่องของเขาเราก็ต้องดูแลเรื่องของเราด้วย จิตใจของเราก็ต้องดี เราจึงจะเป็นพ่อแม่ที่ดีเป็นตาเป็นยายที่ดี เพราะจิตใจของเราดี เพราะฉะนั้นพยายามรักษาอารมณ์ของเราไว้ แล้วก็หาเวลาปลีกตัวทำสมาธิ เป็นพักๆ ใจของเราจะได้รู้จักว่าภายในของเรามันมีอะไรดี มันมีกำลังอยู่ภายในมันมีกำลังอยู่ ความดีของเรามีที่ตั้งที่ดี ความดีของเรามีกำลังด้วย